สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนามปากกาตุ๊กตาหมีน่ารักที่จะพาคุณไปผจญภัยในโลกแห่งจินตนาการและในตอนนี้ขอเชิญรับฟัง หวานล้ำข้ามมิติ บทที่ 40 จดทะเบียนสำเร็จแล้วนะ ขนมครก นิยายแฟนตาซีเรื่องเยี่ยม ก่อนเริ่มฟังถ้าคุณชอบนิยายแนวนี้และไม่อยากพลาดทุกการเดินทางฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหมีน่ารักที่พร้อมเสิร์ฟความสนุกให้คุณถึงที่ค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ในห้องไลฟ์สดหมายเลข1ตอนนี้สถานการณ์ระหว่างกรรมการดูแล้วชวนอึดอัดเป็นอย่างมากเพราะไม่รู้ว่าใครให้เพียง2คะแนนสำหรับพวกเขาที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านอาหารแล้วช่างลำเอียงเกินไปแล้ว รสชาติใหม่ที่พวกเราได้ลิ้มรสในวันนี้ควรให้คะแนนเพียง2คะแนนไหมลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับเชฟวายุพูดขึ้นมาลอย ด้านพสุธากำลังยิ้มและทำหน้าเหมือนไม่รู้อะไร แต่ในใจกำลังโกรธบ้าเอ่ยแต่ละคนที่เขาเชิญมาดูแนวโน้มจะชอบรสเค็มทั้งนั้นทำไมพอให้คะแนนขนมครกอัญชันที่มีรสใหม่อย่างรสหวานถึงพากันให้คะแนนเยอะแบบนี้ไม่เว้นแม้แต่คุณเกษมรสทั้งที่ตัวเองเป็นหนึ่งในสะพานสาแทน เกษมรสเจ้าของซีอิ๊วหมักตรารสทิพย์นั้นกำลังนั่งตัวตรงสีหน้าราบเรียบไม่แสดงอารมณ์ใดๆเหมือนเคยแต่หากมองลึกเข้าไปในแววตาที่กำลังปลื้มปริ่มเขาอยากได้รสชาติแบบนี้มาทำขายบ้างเอาไว้จบงานนี้เขาจะต้องติดต่อสามพี่น้องอีกครั้งแต่ทว่าเมื่อเขาติดต่อไปต้องพบกับความผิดหวังเพราะว่าตระกูลอรุณการได้จับจ้องวัตถุดิบรสหวานไว้ขายแล้ว ตัดภาพมาที่พิธีกรกำลังถือขนมครกอัญชันหน้าเผือกและมันเทศที่อยู่ในชาไม้ไปใส่ในเครื่องอัญชันเฉพาะชิมรสชาติที่เชื่อกันว่าเครื่องนี้จะทำให้ได้รสชาติ texture ในรสสัมผัสเหมือนจริงที่สุดเสมือนหนึ่งทานขนมครกเองเลยก็ว่าได้ อีกไม่กี่อึดใจท่านผู้ชมทางไลฟ์สดกำลังจะได้ชิมขนมครกอัญชันหน้าเผือกและมันเทศแล้วพูดจบพิธีกรสาวใส่ชาไม้เข้าในเครื่องจากนั้นก็ปิดฝาเครื่องลง เครื่องอัญชันเฉพาะชิมรสชาตินั้นเป็นความร่วมมือระหว่างกรมอาหารและยากับตระกูลอรุณการและตระกูลมัทุรสที่หายสาบสูญไปแล้ว ตระกูลลมทุรสอเป็นตระกูลนักปรุงและนักประดิษฐ์ที่เคยรุ่งเรืองที่สุดในอดีตนับเป็นตระกูลต้นกำเนิดศาสตร์การชิมและการบันทึกรสชาติอย่างแม่นยำกล่าวกันว่าพวกเขาคือผู้ที่สามารถปลุกความทรงจำด้วยรสชาติหนึ่งคำได้อย่างแท้จริงและเป็นหนึ่งในแกนนำสะพานสาอีกด้วย แต่ทว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนอยู่ดีๆตระกูลลมทุรสอก็หายสาบสูญไม่มีใครได้ยินข่าวคราวอีกเลย กลับมาห้องไลฟ์สดหมายเลข1แสงไฟจากเครื่องอัญชันค่อยๆเปลี่ยนเป็นโทนสีม่วงอ่อนสลับทองอำพันวนไปมาราวกับคลื่นแห่งรสชาติกำลังเต้นระบำในอากาศ เมื่อชาไม้ที่บรรจุขนมคอนกันถูกวางลงในเครื่องแสงเรืองสีฟ้าสว่างพุ่งขึ้นมาก่อนที่ภาพของขนมครกบนหน้าจอโปร่งใสขนาดใหญ่จะกระพริบหายไปในเสี้ยววินาที จู่ๆแสงสีเงินระยิบระยับก็แผ่กระจายออกมารอบห้องไล่ไปตามสายไฟพุ่งผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อกับบ้านและอุปกรณ์ของผู้ชมทุกคน โมเลกุลของกลิ่นสีรสและสัมผัสซึ่งถูกแยกออกด้วยระบบนาโนรสกำลังถูกส่งตรงไปยังปลายทางของผู้ชมไลฟ์สดในตอนนี้โดยเรียงตัวใหม่อีกครั้งเมื่อมาถึงหน้าผู้ใช้ ขนมครกอัญชันหน้าเผือกและมันเทศค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างสมบูรณ์ หลังจากที่ปรากฏเสร็จผู้ชมหลายคนเริ่มชิมขนมครกอัญชันตรงหน้าทันทีทำให้คอมเมนต์ระเบิดตูม แมวสายแบ๋วพระเจ้าช่วยกัดเข้าไปแล้วฉันหลุดเข้าไปอีกโลกเลยค่ะอะไรจะนุ่มละมุนขนาดนี้ ช้อนยาวแห่งสวรรค์ขอบคุณซันที่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นี่มันไม่ใช่ขนมธรรมดามันคือรสชาติแห่งชีวิต ผู้ชายคนนั้นที่รักเธอน้ำตาไหลออกมาแบบไม่รู้ตัวครับนี่ขนมหรือเวทมนต์กันแน่ ทีมรสหวานตลอดชีพรสหวานนี้มันหวานละมุนอบอุ่นหัวใจเลยค่ะ ใจบางมากฉันกินไปยิ้มไปคือไม่ไหวจริงๆมันนุ่มมันหอมแล้วมันอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกฮือ หมอนข้างของวายุเชฟวายุพูดไว้ไม่ผิดเลยค่ะรู้สึกเหมือนมีใครมากอดแล้วบอกว่าเธอทำดีแล้วจริงๆไม่หวานไม่ได้แล้วขอให้รสหวานจงเจริญรสเค็มหลบไปก่อน เริ่มมีคนแคปไลฟ์สดนี้ไปเป็นคลิปวิดีโอสั้นลงในแอปเมปอทำให้มีหลายคนรีบตามเข้ามาดูไลฟ์สดนี้ จากนั้นยอดผู้ชมไลฟ์สดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทะลุไปถึง80ล้านคนทำให้พิธีกรสาวถึงกับเบิกตากว้างเมื่อเห็นจำนวนผู้ชมพุ่งทะลุสถิติเก่าแบบไม่เหลียวหลังหน้าจอข้างเวทีโชว์ตัวเลขผู้ชมไลฟ์สดทะลุไปถึง80ล้านคนในเวลาไม่ถึง10นาทีหลังการเปิดฟีเจอร์ของเครื่องอันเฉพาะชิมรสชาติ เสียงจากระบบ AI ของกรมอาหารและยาดังขึ้นอย่างเป็นทางการ เข้าสู่ช่วงโหวตคะแนนจากผู้ชมกรุณาตัดสินใจภายในเวลา5นาทีหรือประมาณ300วินาทีนับจากนี้ บนหน้าจอโปร่งใสขนาดใหญ่เหนือเวทีตัวเลข300วินาทีก็เริ่มนับถอยหลังพร้อมเอฟเฟกต์แสงระยิบระยับราวกับประกายดาว คอมเมนต์หลั่งไหลไม่หยุด สวรรค์ในคำเดียวโหวตค่ะไม่ต้องคิดให้เสียเวลาเลย มนุษย์ปากแจ๋วรีบโหวตก่อนจะร้องไห้เพราะความหวานอร่อยนี้ติดตราตรึงใจฉันมาก ผู้อยู่เบื้องหลังตู้เย็นไม่เคยเชื่อเรื่องรสชาติเปลี่ยนชีวิตมาก่อนจนกระทั่งวันนี้ ไอดินกลิ่นฟ้าโหวตเต็มเขาหวังว่าสามพี่น้องจะได้ผ่านการทดสอบได้จดทะเบียนขนมครกสูตรนี้นะโลกนี้ต้องมีขนมรสหวานที่ดีแบบนี้อยู่ แอนตี้แฟนที่สะพานสาจ้างไว้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง เกลือที่ดีที่สุดแหวะเลี่ยนมากไม่อร่อยเลย สมาคมเกลือมันก็แค่ขนมหยอดแป้งใส่เผือก ขนมปังเกลือคือ the best อย่างไงก็สู้ขนมปังเกลือไม่ได้หรอก มหาสมุทรสุดแสนยิ่งใหญ่เกรียงไกรเค็มจงเจริญหวานหลบไป และมีบางคอมเมนต์ที่เริ่มสังเกตเห็นอะไรผิดปกติบางอย่าง แมวน้อยตาแหลมแปลกนะชื่อพวกเมนนี้คล้ายๆกับตอนก่อนที่พวกเขาพยายามปั่นให้คนนิยมรสเค็มเลย คีย์บอร์ดสายเขียวใช่นี่มันชื่อเดิมนี่ผมจำได้ ทีมรักความยุติธรรมสะพานสาคิดว่าพวกเราจะไม่รู้เหรอแอนตี้แฟนแบบนี้จ้างมาเท่าไหร่คะขอถามตรงๆจากนั้นคอมเมนต์ระหว่างแอนตี้แฟนและแฟนคลับสู้กันไปมา เสียงแจ้งเตือนจากระบบ AI กรมอาหารและยา10วินาทีสุดท้าย 19 8 3 2 1 เสียงเอฟเฟกต์ติง ดังขึ้นก่อนที่หน้าจอกลางเวทีจะแสดงผลคะแนนผู้ชมด้วยตัวเลขเรืองแสงสีทอง คะแนนโหวตจากผู้ชม 45/50 คะแนน รวมคะแนนจากกรรมการ 37 และคะแนนผู้ชม 45 รวมทั้งหมดคือ 82 คะแนนจาก 100 คะแนน ผ่านเกณฑ์การจดทะเบียนสูตรสำเร็จ หน้าจอโปร่งใสขึ้นข้อความของกรมอาหารและยา ดังต่อไปนี้ จดทะเบียนสำเร็จ สูตรขนมครกอัญชันของสามพี่น้องได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสูตรต้นแบบอย่างเป็นทางการณเมืองอรุณานคร ถ้าคุณหลงใหลในเสียงหวานๆของ AI เปรมวดี และต้องการติดตามเรื่องราวของพวกเขาอย่างต่อเนื่องอย่าลืม กดปุ่ม Subscribe ติดตาม และกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหมีน่ารักแต่งนิยายคุณภาพ และให้เราสามารถสร้างสรรค์นิยายเสียงสนุกๆแบบนี้มาเสิร์ฟคุณเป็นคนแรกในตอนหน้าแล้วพบกันใหม่ในบทต่อไป สวัสดีค่ะ